เช้าวันใหม่กับตุ๊กตาหมีคู่ใจ
อรุณสวัสดิ์นะเจ้าหมีวันนี้เราจะทำอะไรกันดีนะ
ตื่นนอนตอนสายในห้องนอนที่ตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่น
อุ๊บเจ้าหมีดูสิฟันเราจะขาวจะว้าเหมือนสำลีเลยล่ะ
เด็กหญิงตัวน้อย ผมลอนสีบลันเทาสลวย ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นบนเตียงนุ่มๆ เธออ้าปากหาวหวอดด้วยความง่วง มือข้างหนึ่งยกขึ้นปิดปากอย่างน่ารัก
All clean now.
ส่วนอีกข้างยังคงกอดตุ๊กตา หมีผ้าปะติดปะต่อตัวโปรดไว้ไม่ยอม
One step at a time.
ปล่อย
Almost there.
วันนี้เธอสวมชุดเอี๊ยมขาสั้นสีม่วงสลับขาว
หอมจังเลยคุณแม่ขา วันนี้มีอะไรทานเหรอคะ
ดูสดใส เธอเดินต่อแตะด้วยรองเท้าแตะรูปหมีสามมิติสุดนุ่มนิ่ม
ยิ้มหวานลงมาพอดีเลยตัวเล็กแม่กำลังทำแพนเค้กของโปรดให้หนูอยู่จ้ะ
ไปที่หน้าประตูห้องน้ำ
โอเคค่ะแม่นาย
ก่อนจะมายืนอยู่หน้ากระจกบาน
ดีมากเลยจ้ะ
อิ่มแป้เลยพุงหนูกลมบอกเลยค่ะคุณแม่
ใหญ่ มือเล็กๆถือแปรงสีฟันแปรงฟันอย่างขมักเขม้น
ดีจังเลยลูกกินเยอะแยะเลยนะ
จนฟองสีขาวเต็มปาก
หาฮะดูสิเจ้าหมีตัวกันตลกจังเลยเนาะ
แต่ขนาดแปรงฟันอยู่ เธอก็ยังไม่ลืมที่จะหนีบเจ้าตุ๊กตาหมีไว้ที่แขนด้วยเสมอ
หัวเราะถ้าอิ่มแล้วก็ไปพักผ่อนดูการ์ตูนก่อนนะจ๊ะ
กลิ่นหอมจากในครัว หลังจากล้างหน้าแปรงฟันจนสดชื่น เธอก็เดินลงบันไดบ้านไม้ที่ปูพรมลายดอกไม้สวยงาม
Yay, they're playing together.
กลิ่นหอมของแพนเค้กลอยมาเตะจมูก เธอเดินตรงไปยังห้องครัว พบคุณแม่ในชุดเดรสสีม่วง
หัวเราะถ้าอิ่มแล้วก็ไปพักผ่อนดูการ์ตูนก่อนนะจ๊ะ
สวมผ้ากันเปื้อนสีขาวสะอาดตา กำลังตั้งใจทำอาหารเช้าให้เธออยู่
อุ๊บ เจ้าหมีดูสิฟันเราจะขาวจะว้าเหมือนสำลีเลยล่ะ
มื้อเช้าแสนอร่อย เด็กหญิงขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ไม้ตัวสูง สายตามองดูคุณแม่ที่กำลังจัดวางแพนเค้ก
อรุณสวัสดิ์นะเจ้าหมีวันนี้เราจะทำอะไรกันดีนะ
และนมสดอย่างมีความสุข ทั้งคู่ร่วมรับ ประทานมื้อเช้าได้พร้อมกับเสียงหัวเราะและการพูด
One step at a time.
คุย
Almost there.
จนกระทั่งเด็กหญิงตัวน้อยทานจน อิ่มแปร่
Yay, we're playing together.
เธอเอามือลูบท้อง เบาๆด้วย
Sweet, let's jump high.
ความพึงพอใจ
Yeah, jump.
พักผ่อนยามบ่าย
Almost ready, sweetie.
หลังมื้อ อาหารเธอมานั่งพักผ่อนที่
Here comes the pancake.
Yay, pancake.
โซฟาสีชมพูในห้องเล่งเล่น เปิดการ์ตูนเรื่องโปรดดูอย่างสนุกสนาน
All clean now.
เสียง หัวเราะเอิ๊กอาร์กดังไปทั่วห้อง
ทานเยอะๆนะจ๊ะจะได้โตไว
แต่แล้วความอุ่นสบายของโซฟา
ค่ะคุณแม่
บวกกับหนังท้องที่ตึงเปรี๊ยะ
ๆเก่งมาก
ก็ทำให้เปลือกตาของเธอค่อยๆหลับลง
หาฮะดูสิเจ้าหมีตัวกันตลกจังเลยเนาะ
ในที่สุด เด็กหญิงตัวน้อยก็เผลอหลับปุ๋ย ไปพร้อมกับเจ้าหมีคู่ใจ
หัวเราะถ้าอิ่มแล้วก็ไปพักผ่อนดูการ์ตูนก่อนนะจ๊ะ
ท่ามกลางเสียงการ์ตูนที่ยังคงดังเบาๆ